ให้โลกการบ้าน อุอุค่ะเอาพี่อุนะคะพี่อุค่ะนะ
เป็นเหมือนเพื่อนสนิท
รักแรกพี่เลยค่ะเพื่อนสนิท <laughs> ใช่ไหม อืม รักแค่แล้วไอ้โลกการบ้านก็แล้วไอ้นั่นไอ้นี่ชวนโบก็แล้วนะคะ ชวนเมาส์มอยเยอะแยะมากมายนะคะอืมเยอะเลยแต่เขาไม่เลเราเลย ขำตัวเองมากในวันนั้นนะขำตัวเองมากจริงๆนะ
ต้องยับยั้ง
ต้องชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน แต่หากห้ามใจเพลงนี้ดังมากเลยนะคะเมื่อก่อนนะเขาชอบมากเลยค่ะเพลงนี้เพราะเลยนะเพื่อนสนิททางข้างแทงข้างหลังเอาจริง อ่านเข้าเลี้ยวไปกุ้งทับนั้นนะคะเป็นทุกอย่างให้มันเลี้ยวนี่มันนะคะจริงพี่ปุ้น <laughs> มาถึงแบบว่าอวดกันบ้าน จริงๆตัวเองไม่ใช่เป็นคนขยันนะอย่าอย่าอย่าคิดไกลอย่าเข้าใจผิดจริงๆพอก็ไม่ได้เป็นคนขยันค่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนอะไรมากมายแต่ด้วยมีความว่าแอบชอบแอบชอบเพื่อนสนิทนะคะ ก็เลยแบบ อยากเป็นคนดีอยากเป็นเด็กดี ไม่เคยเฮไม่เคยอ่านบอกไม่ให้ไม่เคยอ่านบอกว่าหยอบชอบเพื่อน อ่ารักบอยเด็กน่ารักนะตอนลูกเด็กๆมันต่อยกันแย่งลูกวาดสั้น แย่งลูกอะไรแย่งลูกบอลเหรอลูก ฮะอะไรนะแย่งใครแย่งลูกแย่งลูกบอล <laughs> สวัสดีคุณครูค่ะ ชามเลไม่ทันลาวชาบเลไม่ทันลาวนะพี่พิชูสวัสดีค่ะ
รอฟังคำนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมันรัง ดินแดนไม่ยอมพูดมาฉันแค่คิด ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา แย่งลูกบอลครูพลอยวะ <laughs> แย่งลูกอมค่ะลูกอมยิ้ม
เกินไป แม้พูดได้แค่ไหน กลายเป็น
<laughs> พอเขาชอบเพื่อนอีกคนเจ็บสุดๆแต่มีฝันแต่แต่ก็ฝืนยิ้มกลัวเขารู้ว่าเราชอบเขา ว่าดีแล้วมีคำ ได้ยินไหม
บอกเธอไหมว่าคนคนนี้
รักเธอ ว่ารักมันมันพี่มันเจ็บปวดทรมานต้องฝืนยิ้มเอาไว้ เดี๋ยวเขาอีโรเดี๋ยวเขาไม่แหลงด้วยถ้าเขารู้ว่าเราแอบชอบเดี๋ยวเขาอีรังเกียจ เดี๋ยวเขาอีไม่คุยด้วยใช่ไหมเป็นเหมือนกันไหม ถึงเวลาปล่อยมันไปทั้งคู่เลยมัน ไม่ได้ยินว่า สวัสดีค่ะพี่พิมพ์สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะ
รู้ฉันในตอนนี้
จะมาไปปูนจะมาจะมา
บางคำที่แสนสำคัญพูดวันนี้เมื่อเธอนั้นอยู่แสนไกล ได้ยินไหมได้ยิน
มีแต่ตบแย่งผู้ชาย
ฉันเธอ จะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ฟ้าไกล เพียงเธอรับรู้ ได้ยินฉันบอกเธอไหมว่าคนคนนี้
รักเธอ เล่แล้วทำให้นั่งขำคนเดียวอยู่นี่นะวีวิชุนะใครคือบี อ๋อพี่ก็ <laughs> พี่พี่ก็ไม่รู้ <laughs> พี่ก็ไม่รู้เฉยๆพี่ก็ไม่รู้เฉยๆนะเข้าใจว่าเข้าใจว่าเข้าใจว่าน้องคือบีนะจ๊ะ ใจร่มๆใจร่มๆ อร่อย พี่เปิ้ลไปไหนหลายวันเนาะ ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลด้วยขอบคุณพี่อีฟค่ะนะคะ ไม่โกบให้เสียโมไม่ตบให้เสียโมอยาก อยากได้เอาไปเลยมาสั่นพี่กุ้งว่า บีบเลยมาสั่น สวัสดีนะสวัสดีค่ะนะคะ รักเธอ ว่ารัก ยิกยิกแจกแถมของให้ด้วยแถมข้าวสารไปเลยหนึ่งเกวียน พอดีเขาไม่เขาไปดูสวนอ๋อนะคะเขาไปดูสวนสบายดีนะพี่เปิ้ลนะสบายดีเนาะฝนตกไหมอ่ะตกฝนตกไหมที่ระนองนะ บีจอดลูกอาย หายไปน้อยสบายดีนะคะหลับไปแล้วไหม ต่อได้เพลงอะไร
จริงๆในทุกๆถ้อยคำเบื้องหลังแววตาซื่อตรง อ๋อ ในโยจากเธอฉันรู้ดีหมดแล้วและไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉัน ตายใจ
ภาพลวงตาก็เข้า เห็นว่าไปสระผมหายไปเลยนะคะไปเลยหายไปเลยนะคะไปนั่งนั่งรถไปเลยเหล่าเออแรกเดียว ไปได้เหรอป่านนี้แล้วไปเลยเหล่าเอออร่อยโย ป่านนี้แล้วยังออกไปเลยฝนตกนะเดี๋ยวเปียก นะ ผู้ชายก็เหมือนกาแฟแรกๆกินแล้วใจสั่นนานๆเข้าตาสว่างลองของใหม่ได้เรื่อยๆ มาจัดเต็มมากนะคะพี่ชอบเสียงผู้หญิงคนนี้มากน่าฟังทุกเพลง ใช่ไหม
ไปในทุก
ถ้อยคำเบื้องหลังแววตาซื่อ อ่อนโยนจากเธอฉันรู้ดีหมดแล้ว และไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงลองตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจ
มันไม่เคย
แจ่มเลยนั่นแหละ
จริงแค่
แค่ ลองกันไป เพราะเนาะ พลอยมอยทองคำทองเขา ซัดใช่ไหมเขาซัดไม่ทองคำสอย พี่คู่คาแควสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้คาแควอู ทูอินวันก็ยัง ทำท่าไว้ใจไม่ได้แล้วนะณจุดนี้บางทีก็มี three in one แล้วนะพี่ปุ้นนะ
มันก็เป็นแค่เพียง
เห็นผมว่าสวยนี่เห็นเห็นผมว่าสวยนี่
ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่
<laughs> ที่รักค่ะพี่ลาพี่พี่พี่ น้องมีแชมพูนะคะใบมะกรูดนะสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมุนไพรไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะหนึ่งชุดสี่ร้อยรวมส่งแล้วนะเจ๊ มีใบหมี่ด้วยนะสาดแล้วนุ่มมากหอมฉุยหอมฉุยนะ แก้กันปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะผมร่วงผมงอกก่อนวัยนะคะปัญหาของงอกก็ไม่เกี่ยวกับเรา ปัญหาเรื่องผมร่วงช่วยได้นะคะผมร่วงเป็นหย่อมๆได้ช่วยได้นะคะ อ่านะฮะ โฆษณาเข้า บีโอย่างเงียบระตรงเสียงเป็นระยะนะบี ก็ใจให้แล้ว สองจุดหนึ่งเค ค่ะพี่วรรณาขอบคุณนะคะน้องอุ้มปาแม่ไปทีที่พาไปหน่อย สวัสดีอืมสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่พี่ก้อนนะคะพี่กรณ์นะคะวะ วรรณกรนะคะสวัสดีพี่กรณ์ด้วยขอบคุณนะคะพี่กรณ์นะ จ้า เอฟได้ ลิงก์ใต้โปรไฟล์
ที่เป็นอยู่
น้ำเต็มแก้วอ๋อใช่ไหม
ทำ เธอทุกอย่าง
ใช่ไหม
แต่ใจเธอไม่เคยลืมรัก
น้ำเต็มแก้ว พี่พูน
เธอเป็น
แก้วใบหนึ่ง
ที่เต็ม
ไปด้วยน้ำเปล่ายิ่งเธอจมลงไป มีเธอล้นออกเฮียจอดเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วค่ะ สวัสดีครับคุณพลอยมาเพราะเลย ตัดเปลี่ยนโปรไฟล์พร้อม ความ บี
เมื่อไหร่จะไลฟ์เสร็จนะ
เข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่า
<laughs>
แต่อย่า
ทำไมไม่ไลฟ์เสร็จสักทีอ่ะ
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนี่ไปนั่งก่อนตาเจยครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกัน
แก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจ
อุ้ย
ไปเร็วไปนอนดิ
ว่าเดี๋ยวเร็วเร็วเดี๋ยวค่อยมา สวยครับสวัสดีพี่อเนกค่ะสวัสดีค่ะ
ฉัน
ยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม
ถึงจะได้เจอกับรักที่
พี่ประภาสสวัสดีนะคะ
เมื่อไรรักเราระหาย
สวยเหมือนแม่เลยใช่ไหมขอบคุณนะน่ารักมากเลยค่ะนะคะ สวัสดีวัสดี นะพี่พุทธสวัสดีสวยเหมือนแม่เลยครับนะขอบคุณค่ะพี่อู้ขอบคุณค่ะนะ ดีจ้าจำสีผมด้วยด้วยตา เท่าไรมันก็ล้มเท่านั้น สัมผัสเข้าถึง สักครั้ง ฉันยังคงรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าระหายฉันรอ เขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่บอกหน่อยฉันควรรอต่อไปไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าระหาย เขาสักวันผมยาวเร็วครูพลอยเหรอ ยาวเร็วมากเลยใช่ไหม <laughs> รอค่ะรอค่ะคุณนี่เพลงพาชัยวิวเฉบเฉบยังยังไงบอกไม่ถูก <laughs> ย้อมสีผมไอ้รอยพี่ไอ้รอยดีพี่พูดนะ นะโรนะคะเอาที่ชอบนี่ค่ะเอาที่ชอบสีเขียว ผสมสีทอง ต่อด้วยปลายสีแดง นิดนึง เราก็ย้อมย้อมไปนะคะแล้วก็เอาไปคว่ำในสีดำ ฮะ ใช่ไหม รัก
เธองามเหลือเกิน
อกหักบ่อยด้วยนะ
เธองามซึ้งตากว่าใคร
คือ บางคนก็อยากได้เราเราก็คิดว่าเพลงยุคเก้าสิบก็อาจจะแบบ
ที่ฉันจะฝันจะเคยใฝ่ มากมาย
เข้ากับใครหลายๆคนนะก็เวลาจะขอเพลงเศร้าเราก็คิดว่าเพลงที่มันเจ็บที่สุดซึ้งที่สุดก็คงจะเป็นยุคเก้าสิบ ยุคสองพันยังรอดนะคะ
จะมีได้
นั่นแหละเรายิ่งมีแผลอยู่ด้วย
ใจ
วันใจ
คนเดินถนน
ถนนคนหนึ่ง
มันจะทำเธอซึ้ง
สักเท่า โอ้จะทำเธอซึ้งต้องเป็นสุขนะได้สักเท่าไหร่
แค่เพียงดอกไม้ริมทางเธอจะมอง
เข้ากับพี่ยุคเก้าศูนย์ใช่ไหม
ไร
ไม่รู้
จะเกิดอะไร กับฉัน
โดนเหยียบตาปูมาเหรอปุ้น
คนที่พร้อมจะดีกว่า
แล้วเบิดตุ้มไว้ให้เพื่อนเหยียบไหมท่อมประตูหน้าต่างอยู่หลังหลังครัวใช่ไหมเบลตุ้มไม่ดูพี่ปุ้นวิ่งมาราร่ามาแต่ไกลวิ่งราร่ามานะอร่อยนะ <laughs> บาดตายาเขา แต่ แบบต้องระวังนะเก็บให้ดีเก็บให้ดีเอาไปขายหวาเหล็กโคนนั่นเหล็กโคน ลืมเก็บอันนี่บีต้องเก็บให้ดีนะเหล็กโคนนั่น แต่พี่โชดไม่ได้โดนบนถนนนะบนโดนน้ำน้ำ
ต่อไป
แข็งเลย
ฉันจะทำได้
ใช่ครับกูพี่ขับรถก็กวางแต่เพลงยุคเก้าศูนย์มันน่าฟัง
คนเดินถนน
คนนี้จะ
มันจะทำ
เธอซึ้งจะเป็นสุข ได้สักเท่าไหร่ เพลงบางเพลงมีใครบางคนในนั้นนะคะได้ยินไหม ว่าสันใด
มันสวยจะเมื่อไร
ได้ยินไหม
ไรไม่รู้ จะเกิดอะไร
แต่หน้าฟังนี้พี่ปุ้นเพราะนี้นะคะเพลงข้างในมองไม่ใช่เห็นแต่ลึกเลยแหละลึกนะ รำลึกบรรยากาศที่แบบโคตรจะเจ็บมากนะคะ บางทีก็เจ็บไปนะทุกคน
ไม่รู้รักเราจะนานแค่ไหน
นานแค่ไหนไม่สำคัญขอให้มันคนยืนยาวแค่นั้นพอว่าซะ
ที่มันสลายในค่ำคืน คนเดินถนน คนหนึ่ง มันจะ
ซึ่งเท่าที่ทำให้ได้นะ
สุข
ไม่ต้องซึ้งมากแต่ซึ้งนานๆรักกันนานๆก็พอว่าสั้น
เธอจะมองมันสวยถึงเมื่อไร
รอยแผลเป็นหยบในใจนะพี่กุ้งนะ
เกิดอะไร
ไรกับฉัน
แม้สักวันเธอได้เจอใครบางคน ก็สุดแต่ฟ้าดินกำหนดหน้าที่ของฉัน คือรักเธอ
อ่าที่ของฉันคือรักเธออยู่ดีนะจ๊ะ อ่ะ มายุคนี้กันหน่อยมายุคนี้กันหน่อย มา ไป
ไม่ต้องแค่ถ้าหากคุณคิด
เหมือนกันให้กัดปากกลางแล้วร้อง
ไม่ต้องบอกว่ารัก
ให้กัดปากกลางแล้วรอกเสียง เป็นอันเข้าใจ ว่ารัก ได้ไหม
ชา
ดาชาดาราชาราชาราชาดาราชา
ชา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 
ดาดีดาดาว
ยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่แฟนเก็บยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่แฟนเก่าอยากเป็นที่
ยิ่งเพลงชัยร้าวฟังไปร้องไห้เลยนะเปลี่ยนอารมณ์เลยนะคะเปลี่ยนอารมณ์แป๊บคนเดียวอย่าเลี้ยวไปมองใคร ของใจ
อย่าเจ้าชู้
อย่ากดอย่ากด อย่ากดนี่เปิดเพลงนี้อยู่ กัดไปกัดมานะ ริมปากบวมแล้วนะเลือดกลบปากวะ <laughs> กำลังแบบว่าอารมณ์บิ้วมาดีบิ้วเดียวโซล่า
บ่อยๆก็เพราะว่าเธอมีคนเดียวร้านค้า
มีแค่อย่ากระแทกนั่งนิ่ง
คนที่ยืนอยู่ข้างๆนี่ไงคนสุด
ๆใช่เลย
ไม่ต้องแค่ถ้าหากคุณคิด
เหมือนกันให้กัดปากกลางแล้วร้องแม่ไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์อยู่นี่
ให้กัดปากกลางเราออก
เสียง กดตัวนี้
เป็นอันเข้าใจ
กดตัวนี้ เอ๊ะกดตัวนี้ไงนี่ ด้านนี้ด้วย สองอัน เออ เดชาดาเดชาดาดาเดชาดาเดชาพี่ริชีคราวันมาแล้วปล่อยหน่อยรายวันนี่ไล่แล้วไหม ไล่โอ้โอ้เก่งเก่งเก่งยาเดี๋ยวเดี๋ยว ลอยได้แล้วไหมพี่ริชีค่ะพี่เอมมี่ค่ะไล่แล้วไหม ต้มมาม่าน้ำดูโลก ดูไลท์กลายเป็นปัดแห้งไปเลย <laughs> พี่อุ้ง <laughs> กัดไปกัดมานะอ่าพี่ไปไปมามาเลือดกบปากเอาไปได้รอยวะสันโอ้กัดลืมไปหน่อย
ใครแทนไม่ได้ คนที่ยืนอยู่ข้างๆนี่ไงคน
คิดถึงคือว่ากันสวยคิดถึงนะคะ
เพราะว่ารักเลยอาจจะดูขี้หึง
ไปหน่อย
ก็เพราะว่าห่วงเลยอาจจะดูงี่เง่า
บอยบอยพี่ปุ้นทักทายพี่เอมมี่ค่ะ
ก็เพราะเธอมีคนเดียว
ร้านค้าไม่มีขายหาใครแทนไม่ได้
คนที่ยืนอยู่ข้างๆนี่ไงคนสุดท้าย
ฝนตกแน่เลยครูปอยฟังเพลงนิ่มๆมัน
ไม่ต้องเขินถ้าหากคุณคิด
เหมือนกันฝนตกใช่วันนี้ฝนตกเฮียที่บ้านฝนตกไหม
ให้กัดปาก
น้องโซราเต้นๆนะคะ
ไม่
กัดปากลองลองออกเสียง
อย่าอย่าเดี๋ยวหล่นไงแว่นเดี๋ยวหล่น เป็นอันเข้าใจ ว่ารัก พี่เสกเต้นเลย
ชาดาชาดา
ตกใช่ไหมตกครับน้อง
ชาดาชา ชาดาชาดา
ตาชาดาดีดาวดาว
ชาดาชาดาชา
ชาดาชาดาดาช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 าดาดีดาดา น้ำลายไหลเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำอันนี้กัน อย่าโยกอย่าโยกอย่าเพิ่งโยก เดี๋ยวมันชนไงแป๊บนึง อ่ะทุกคนได้เวลาส่งโอ้ย
เย้
yes <laughs> yes สันนะ
แม่ได้เสร็จแล้
เอ๊แม่ไหนจะเสร็จแล้วดูความเลย
ว จะไปนอนได้แล้ว
เออจะได้นอนได้เดี๋ยวไปรอข้างในไป เพลงอุ้ยเพลงนี้มารู้ด้วยว่าคนทางนี้ว่าซะ
เธอ ชิดใกล้ เธอไม่เหมือนกับ
กับใครต่อใครที่เคยเจอ
คอยถามไทย
ห่วงใยฉันเสมอ ได้แต่นอนเฝ้าคิดถึงเธอ
ยามห่าง
เอฟชุดครูพลอยพลอยเล่นคีท่าหวาพลอยพลอยพลอย เอาไหมเอาไหมเอฟเอฟ โซรารู้นี่เนาะรู้เลยนี่เขาพูดเลยเมื่อกี้พลอยก็งงว่าเขารู้ได้ไงวะแสดงว่าสงสัยแบบว่าเขาจำว่าพอเราจะลงไลฟ์เขาจะเขาได้ยินเพลงนี้ทุกครั้งพอพอเพลงนี้จบเพลงสองเพลงแล้วก็ ก็ลงอะไรอย่างเงี้ยนะฝนตกนี้พี่หนาวมากเลยค่ะคุณโนหรอคะพี่ยาสวัสดีค่ะนะฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะ มีแต่เธอ บ้านพี่อากาศเย็นนะคะเอื้อนาค่ะนนทบุรีเอาค้างค่ะทุกคนค้างแหวกแนวไปเลยครูนะแหวกแนวไปเลยใช่ไหม นั่นเลยวันนี้คืออารมณ์แบบว่า มาซึ้งๆด้วยตอนหัววันนะเฮียนะเอาเป็นอะไรนี่ ตอนหัววันก็มาซึ้งๆด้วย
โปรดอยู่
ก็เลยอ่ะ
กับฉัน
ราร่ายาว
ใจ
นะแหวกแนวไปเลยมันนะใช่ไหมจะมานนทบุรีหนาว หน่อยๆนี้ใช่ไหมพี่วิชุนะนะโอเคใช่ไหมใช่ไหมฝนตกนี้หนาวใช่ไหม
ในใจของฉัน
บ้านพี่อากาศเย็นพี่วรรณานะคะ
ตอนนี้
อาจารย์มากอาจารย์มากน้องนะคะเวกเนี่ย ฉันก็รักเธอได้ยินไหม อ่าบ้านพี่อีฟสิบสององศาแล้วค่ะทิ้งท้ายหน้าหนาวแล้วนี่โอ้จริงเหรอโอ้พี่แสงสวัสดีค่ะนะสุดยอด ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีพี่แสงนะคะขอบคุณของขวัญด้วยนะขอบคุณของขวัญจากพี่วันนาแล้วก็พี่แสงด้วยนะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะ นานๆจากที่ยังมีลมหายใจ ลาลาแบบเบาๆเพลินๆนะคะเพราะว่าตอนหัวค่ำจะมีมี feel แบบว่าซึ้งๆนิดนึงส่งกำลังใจแบบซึ้งๆเนิบๆหวานๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจที่แบบ อยากให้แบบ เก็บความรู้สึกว่าความอบอุ่นนั้นกลับบ้านไป ก็เลยมีแบ่งปันอะไรนิดหน่อยแนวคิดเบาๆนะคะ สวัสดีรอบห้องค่ะพี่แสงนะคะ ทีนี้พอมันโฟล์มาแบบนี้แล้วก็ ก็เลยดึงลากยาวให้ให้ฟังสบายๆด้วย feel ของยุค เก้าสิบ มาเรื่อยๆนะเรื่อยๆ เก้าสิบ และมา สองพัน นะก็ feel ที่หลายๆคนอ่ะอาจจะแบบอินกับเพลงบางเพลงเพราะว่าแม้เพลงบางเพลงนั้น เพลงยุคสมัยนั้นเหมือนเพลงมีชีวิตชีวามากๆพี่อ้อนสวัสดีนะคะบ้านครูพัวยี่สิบสององศาครับลืมปิดเอวัดสั้นเอาจริง ไม่ใช่หนาวนะคะสวัสดีครับทุกคนไม่ใช่หนาวแต่ลืมปิดเอ คืนนี้ก็สนุกนะแม่อ่าขอบคุณค่ะโค้ด โค้ด โค้ดคลิปค่ะโค้ดคลิปสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับนะคะสอนยิง ad ให้ฟรีเลยนะคะแม่ค้าออนไลน์นะคะแบบไม่สต็อกนะคะพี่ไอ้ปุ้นหวัดดีอ่ะฝันดี ฝันดีนะฝันดีค่ะนะ อ่าสนุกแบบกลางๆหวานๆที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความอบอุ่น ลึกๆบางคนก็เจ็บหรือบางทีค่ะฟังตอนนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดแต่รู้สึกว่าเพลงเพลงนั้นยังมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นย้อนวัยกันในยุคนั้น เพลงสมัยนี้บางทีอาจจะแบบยังไม่กินใจเท่ารุ่นนั้นเลยรุ่นนั้นรู้สึกว่าฟังกี่ปีกี่ปีผ่านไปกี่สิบปีเพลงนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ประมาณนั้นนะเพลินใจดีฮะเพลินใจดีค่ะแม่นะคะน้องอุ้มนะ ฝันดีค่ะพี่แตงนะฝันดีค่ะ จะจับมือเธอไว้แม้เกิดอะไร ปล่อยมือฝันดีค่ะฝันดีค่ะพี่อ้อนนะฝันดีค่ะฝันดีอ่านะคะครูพลอยและทุกคนรอบห้องนะพี่วรรณาฝันดีค่ะดีดีค่ะพี่มนต์ฝันดีนะคะฝันดีทุกคนเลยนะคะ นี่ไว้ให้นานๆทรงเดียวกันพี่ปล่อยทำมั่งนะคะปิยพงษ์นะทรงเดียวกันเลยนะคะ ปล่อยทำคันมั่งหวานะคะ ฝันดีครับแม่ฝันดีค่ะพี่แสงฝันดีค่ะพี่ยาฝันดีนะคะ ให้นานนานดีค่ะพี่วันนานะคะฝันดีนะ ส่วนทุกคนเข้านอนวันนี้บางบางพื้นที่ฝนตกบางพื้นที่ feel กำลังได้เลยแบบอุ้ยน่านอนจังเลยเป็นบรรยากาศแบบนี้นะเปิดเพลงฟังนี้ฟังเพลงเบาๆนะคะบอนี้กับครูดียคุณตาไหนคุณตาไหน ฝันดีคุณพลอยค่ะฝันดีค่ะพี่เอมี่ค่ะฝันดีนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพเดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจาก